ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันวันที่ สิบเจ็ด เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับ ก็ในบทนี้นะครับเป็นบทของการใช้เครื่องมือนะครับ อีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่จำเป็นนะครับอย่างยิ่งที่เราต้องนำมาใช้งานร่วมกับนะฮะกลกลยุทธ์เทรดขั้นสูงนะครับอ่านั่นคือนะครับ Fibo นะครับเรานำ Fibo เนี่ยนะฮะมาใช้นะฮะวัด ชิ้นงานนะครับหรือว่าวัด แท่งเทียนหรือวัด ซี วี ที หรือวัดโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะตรงนี้นะฮะก็ จะเปรียบเสมือนว่าเป็นไม้บรรทัดนะครับในในงานงานหนึ่งเท่านั้นเนาะนะครับ Fibo เนี่ยนะฮะมันไม่ได้มีอะไรนะครับที่ วิเศษนะฮะไปกว่าเครื่องมือหนึ่งเลยนะฮะมันเป็นแค่เครื่องมือที่ลำนำมาใช้วัดนะฮะถ้าเปรียบดั่ง Fibo เนี่ยฮะก็ถ้าเปรียบดั่งงานช่างอ่า <laughs> โทษทีนะฮะงานงานช่างนะฮะก็จะเป็นเหมือนกับ ไม้บรรทัดนะฮะหรือว่า เป็นตลับเมตรนะฮะในในการวัดชิ้นงานเนาะนะครับชิ้นงานนั้นนะฮะจะออกมารูปแบบสวยงามหรือสมบูรณ์แบบได้นั้นนะฮะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับฝีมือนะฮะว่าช่างคนนั้นนะฮะจะมีฝีมือที่ดีเพียงพอหรือไม่นะฮะกับการใช้งานเนาะ Fibo เนี่ยนะเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเปรียบเหมือนไม้บรรทัดที่เขาให้ทำหน้าที่ของเขาเนี่ยโดยสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับโอเคนะฮะเรามาเริ่มกันเลยนะฮะอ่าเรามาทำความรู้จักนะฮะผมจะไม่ได้พูดอธิบายเรื่องของ Fibo หรือประวัติอะไรมากมายยิ่งนักนะฮะเดี๋ยวทุกท่านอาจจะไปค้นหานะฮะกันกันเอาเองนะฮะแต่ตอนนี้ผมจะมาสอนแค่วิธีใช้งานนะฮะในแบบของผมแล้วการตั้งค่าเท่านั้นเองนะครับ ก็ ใน Trading View เนี่ยนะฮะมันมันก็จะมีเครื่องมือตัวนี้เนี่ยนะฮะที่อยู่ในแถบเมนูเนาะนะฮะอยู่อยู่ในแถบตรงนี้นะฮะเมนูตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่าการปรับฐานนะ Fibo นะฮะเราคลิกมาใช้งานได้เลยนะครับก็มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะอันนี้ อันนี้คือผมเนี่ยทำการตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะอ่าค่าของผมอ่าตั้งอย่างไรนะฮะทุกท่านดูนะฮะหลังจากที่เรานำ Fibo มาวางตรงนี้แล้วนะฮะเราคลิกอ่าคลิกที่ Fibo นะฮะเราอ่าคลิกประมาณบริเวณนี้เนาะตรงตรงเส้นตรงนี้นะฮะมันก็จะขึ้นมาเนาะมันก็จะเป็นรูปให้เราตั้งค่านะฮะเป็นฟันเฟืองอ่าตั้งค่าตรงนี้นะฮะเราก็กดเข้าไปที่อ่าการตั้งค่าอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ามันก็จะได้ค่ามาเนาะนะครับนี่คือนะครับค่าที่ผม ใช้งานนะครับตรงนี้คือค่าที่ผมใช้งานนะนะครับ ผมใช้งานค่าศูนย์นะครับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด สองจุดหกหนึ่งแปด และก็ ศูนย์จุดห้า นะครับ ทุกท่านที่ทำการตั้งค่าตามผมได้นะฮะ อ่า ส่วนค่าไหนที่ไม่ได้ใช้งานนี่ผมก็จะไม่ติ๊กให้เขาแสดงนะฮะ ผมจะติ๊กให้เขาแสดงค่าประมาณนี้นะฮะ ซึ่ง อ่า มันก็เป็นค่าหลักๆที่ผมจะใช้งานนะฮะ อ่า ส่วนการตั้งค่าสีเนาะนะฮะ ก็อาจจะตั้งตามผมก็ได้นะฮะ อ่า ฟิโบศูนย์เนี่ยผมตั้งเป็นสีแดงนะครับ อ่า โดย อ่า ความโปร่งใสของแสงเนี่ยผมลดมาต่ำสุดเพื่อจะซ่อน อ่า ค่านะฮะ อ่า โอเคเนาะนะครับ แล้ว อ่า ฟิโบ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนี่ยนะฮะ ผมใช้สีดำนะนะฮะ ผมใช้สีดำนะฮะ อ่า โดยความโปร่งแสงผมผมก็ปรับมาที่ต่ำสุดเพื่อจะซ่อนค่าที่ไม่ให้แสดงนะฮะ อ่า และก็ฟิโบ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นะครับ ผมก็ใช้สีฟ้าแล้วกันเนาะนะครับ หกหนึ่งแปด นะฮะ แล้วก็ฟิโบ สองจุดหกหนึ่งแปด ก็คือ ที พี ของเราเนี่ยนะฮะ ผมก็ใช้สีฟ้าความโปร่งแสงก็ขึ้นอยู่กับใครจะจะปรับนะฮะ ผมปรับต่ำสุดนะนะครับ แล้วก็เป็นค่าสุดท้ายนะฮะ ก็คือจะเป็นค่า ศูนย์จุดห้า นะฮะ ศูนย์จุดห้า นี่ผมใช้สีแดงเนาะ ก็คือจะเป็น ศูนย์จุดห้า และก็ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นี่ก็จะเป็นคล้ายๆกับโซนยิงนะฮะ โซน โซนเข้าออเดอร์ของพวกเรานั่นเองนะฮะ ฟิโบศูนย์ก็จะเป็น เอส แอล นะครับ อ่า ฟิโบ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ก็คือ ที พี หนึ่ง นะครับ ฟิโบ สองจุดหกหนึ่งแปด คือ ที พี ที่สอง นั่นเองเนาะนะฮะ อ่า ค่านะฮะ หลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ อ่า ทุกท่านจะเห็นนะฮะ จาก จากภาพเนี่ยนะฮะ จะเห็นว่า อ่า ตรงบริเวณเนี้ยนะฮะ มันคือฟิโบ นะฮะ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะ ตรงเส้นนี้นะฮะ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แล้วก็ เส้นนี้คือ ศูนย์จุดห้า นะครับ เห็นไหม มันก็จะเป็นกรอบสีเทาเนี่ยฮะ มันเป็นโซนที่เราจะเปิดออเดอร์ถูกไหม เราจะเริ่มต้นเปิดออเดอร์ ออเดอร์ตั้งแต่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะ ไปถึง ศูนย์จุดห้า นะฮะ อ่า แล้วฟิโบศูนย์นะฮะ มันก็จะเป็นฟิโบที่เรา อ่า เริ่มต้นนะฮะ อ่า ก็คือจะเป็นฟิโบศูนย์ตรงนี้นะฮะ ฟิโบศูนย์ แล้วก็ตรงสุดกล่องนี่ก็จะเป็น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะฮะ ตรงกลางๆนี่ก็จะเป็น หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เนาะ ตามลำดับนะฮะ อ่า อ่า เดี๋ยวผมจะปรับให้เขาแสดงให้ให้ดูเนาะนะฮะ ค่าเนาะ ฟิโบศูนย์นะฮะ เดี๋ยวผมจะ เพิ่มตรงนี้ให้ ให้มันแสดงเนาะ เห็นไหมนะฮะ ทุกท่านจะเห็นว่า อ่า ค่าต่างๆเนี่ยนะฮะ มันก็จะแสดง อ่า ผมจะทำให้ค่ามันแสดงนะ จะได้เห็นนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นะฮะ ปึ๊บ นะฮะ อ่า ทุกท่านจะเห็นค่าฟิโบของผมแล้วนะฮะ เห็นไหม อ่าเห็นไหมครับ อ่านี่คือค่า Fibo ที่ผมใช้งานนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะ อ่าตรงนี้เป็นโซนยิงนะฮะโซนโซนเปิดออเดอร์นะฮะ อ่าการใช้งาน Fibo นี่นะฮะเรา เอาไปใช้งานได้หลากหลายนะฮะเราสามารถเอาไปวัด อ่าไปวัดโครงสร้าง ซี พี ที ก็ได้นะฮะหรือเอาไปวัดรูปแบบแท่งเทียนก็ได้นะแล้วแต่เนาะนะครับในกรณีนะครับที่เราเอาไปวัดโครงสร้าง ซี พี ที นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเนาะนะฮะด้วยทฤษฎีนะฮะถ้าเกิดเราเอานำไปวัดโครงสร้าง ซี พี ที นะฮะมันก็จะ สมมุติว่ามันเป็นโครงสร้าง ซี พี ที ขาลงเนาะ อย่างนี้ ปึ๊บ อ่าตรงนี้นะฮะเราก็อาจจะนำ Fibo เนี่ยนะฮะมาวัดโครงสร้าง ซี พี ที เพื่อจะหาจุดที่ราคาขึ้นไปพักตัวนะฮะก็อาจจะใช้ Fibo เนี่ยมาวัดจากจากปลายนี่นะฮะขึ้นมาเนาะ ปึ๊บตรงนี้นะครับอ่าเห็นไหมนะเราก็จะได้ราคาปรับฐานเนาะตั้งแต่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด หรือเรียกว่า พี โอ นะฮะไปจนถึง ศูนย์จุดห้า นะฮะถ้าราคามันย้อนกลับมาตรงนี้ก็เราพิจารณาว่าเป็นเป็นโซนปรับอะไรประมาณนี้นะฮะ เนาะแล้ว การนำ Fibo ไปวัดแท่งเทียนอ่ะนะฮะเขาวัดอย่างไรนะฮะการนำไปวัดแท่งเทียนก็อาจจะวัดนะฮะ ตามรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวต่างๆเนาะนะฮะ อ่า สมมติว่าเรา เรานำ Fibo เนี่ยนะฮะไปวัดรูปแบบแท่งเทียนการกลับตัวเนาะ อ่าเราก็จะวัดในลักษณะ คล้ายๆกันนะฮะ ก็หลังจาก อ่าสมมติว่าเรา เราจะวัดแท่ง อ่าแท่งนี้นะฮะ แท่งเทียนแท่งนี้เนาะ เราก็นำ Fibo นี่นะฮะมาวัด เนาะวัดจากไส้ตรงนี้นะฮะ ดึงขึ้นมาตรงไส้เนี่ย Evening นะฮะอ่าเราก็จะเห็นราคาปรับฐานของของ Evening นะฮะก็คือตรงนี้ถูกไหม อ่านะฮะ อ่า Fibo นี่นะฮะเรา มีความจำเป็นนะฮะในการนำมาใช้เนาะนะฮะเพราะว่า อย่างที่ผมได้อธิบายว่าก่อนที่เราจะเทรดเนี่ยนะฮะเราต้องไปตรวจสอบหา เอ็ม ที เอฟ ก่อนนะครับ อย่างเช่น ทองคำเนี่ยนะฮะสมมติว่าเราจะเทรดเนี่ยนะฮะเราไปตรวจสอบ เอ็ม ที เอฟ ก่อน เอ็ม ที เอฟ เนี่ยนะฮะเราใช้เครื่องมือ T-line Break เนาะนะครับอันนี้ผมจะไม่ได้ลงไปกับ T-line Break เนาะ อ่าเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ในบท Fibo นะฮะก็ อันเนี้ยนะฮะคือทองคำเนี่ยเขาเขาเริ่มนะฮะเป็นขาลงตรงตรงเบรกตรงนี้ถูกไหม นะครับเราก็ นำตรงนี้มา mark เนาะอ่า mark นะฮะแล้วเอาแนวตั้งเนี่ยมา mark สักหน่อยหนึ่งนะครับ mark ตรงนี้อ่าเพื่อจะหาว่าไอ้มันเบรกวันที่เท่าไหร่ใช่ไหมน่ะนะฮะแล้วเราค่อยมาดูแท่งเทียนนะฮะในกราฟ day นะฮะอ่าหลังเบรกนะมันก็จะเป็นแท่งนี้นะฮะ อ่าแท่ง ตรงนี้เบรกเนาะนะฮะเบรกแล้วมันมาเนี่ยนะฮะมันเป็นแท่งนี้นะฮะ ชุดนี้นะฮะถือว่าเป็น เอ็ม ที เอฟ นะฮะเราก็นำ Fibo เนี่ยนะมามาวัด เอ็ม ที เอฟ นะฮะวัดเพื่ออะไรวัดเพื่อหาราคาจุดหมายปลายทางนะฮะ ก็ นำ Fibo เมื่อกี้เนี่ยนะฮะมาวัดวัดจากตรงนี้นะ ขึ้นมาที่แท่งเทียนแท่งนี้แท่งนี้นะฮะ ปึ๊บนะฮะเราก็จะได้นะฮะจุดหมายปลายทางนะฮะที่ Fibo สองจุดหกหนึ่งแปด นะเห็นไหมนะครับหลังจากนั้นนะทองคำมันก็ร่วงลงมานะฮะร่วงลงมาร่วงลงมานะมันก็จะมาจบที่อ่า สองจุดหกหนึ่งแปด นะฮะก็แถวแถวราคาประมาณหนึ่งแปดแปดสามเนาะทองคำก็น่าจะร่วงมาอีกนะฮะ มาที่หนึ่งแปดแปดสามก็น่าจะจบชุดโครงสร้างอันนี้นะฮะเรา ใช้ Fibo เนาะในลักษณะหนึ่งนะฮะแล้ว Fibo นี่ก็มีความจำเป็นนะฮะในการที่เราจะเข้าไปเหนี่ยวไกนะฮะอ่าเข้าไปเหนี่ยวไกนี่เราเข้าไป เอช สี่ นะใช่ไหมนะฮะหลังจากที่เกิด เอ็ม ที เอฟ เกิดขึ้นรู้จุดหมายปลายทางแล้วนะฮะ อ่าเราก็จะไปเล่นใน เอช สี่ ทีหนึ่งใช่ไหม ก็ เอช สี่ เนี่ยมันก็มีความจำเป็นนะฮะที่เราจะ ใช้ Fibo เนี่ยนะฮะมามาวัดเนาะตามโครงสร้างของ ซี พี ที จำได้ไหมนะฮะตรงนี้มันก็จะเป็นอ่าโครงสร้างของ ซี พี ที นะฮะ อ่าหลังหลังจากขบวนการเบรกแล้วมันก็จะเป็นโครงสร้างพวก ซี พี ที เนาะ อ่า ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็น ซี พี ที นะฮะเราดูวันต่อวันนะฮะ อ่า ซี พี ที นะครับ มันก็เป็น ซี พี ที ระหว่างทางมาหมดเลยนะฮะ อันนี้อันนี้ใช่ ซี พี ที ไหมถ้าเบรกต่ำกว่านี้ถือว่าเป็น ซี พี ที นะฮะดูแท่งดูแท่งด้วยเนาะลูกศรนี่มันย้อนกลับแล้วแท่งนี้มันเบรกไหมถ้ามันเบรกไหลนี้ได้ก็แสดงว่าตรงนี้คือ ซี พี ที ถูกไหมนะฮะมันก็จะมี ซี พี ที ลงมาเรื่อยๆนะฮะเป็น ซี พี ที ลงมาเรื่อยๆเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็น ซี พี ที ลงมาเรื่อยๆนะฮะเห็นไหมมันก็เป็น ซี พี ที ซี พี ที ซี พี ที ลงมานะฮะ อ่ามันก็จะมี ซี พี ที ซ้อน ซี พี ที นะฮะมันก็จะเป็น ซี พี ที ที่มันวิ่ง อ่า วิ่งกลับไปอย่างนี้ก็ได้เนาะนะฮะเราพยายามที่จะจับ หาคู่ของ ซี พี ที ให้เจอนะฮะ อ่ะปึ๊บนะครับเห็นไหมมันก็จะเป็น อ่ามันก็จะเป็นคู่ของใครของมันนะฮะ อ่าประมาณนี้นะฮะแล้ว เราจะหาราคาปรับฐานได้อย่างไรนะฮะก็สังเกตดูนะฮะตรงเอ่อตรงไหล่ของของพวก ซี พี ที พวกนี้นะฮะถ้าเกิดเป็นขาลงอย่างเงี้ยเราจะมองหาไอ้เฉพาะ โครงสร้างที่มันเป็นขาลงเนาะที่ที่เราจะเล่นนะฮะอ่าเราก็อาจจะนำ Fibo นี่นะฮะมาตีเนาะจากรูปแบบ ซี พี ที นี่ ขึ้นมานะฮะ ขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมนะครับปึ๊บตีมาที่หางเนี่ยนะฮะเราก็จะได้จุด sell อยู่ตรงเนี้ยนะฮะตั้งแต่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ไปถึง ศูนย์จุดห้า เห็นไหมฮะราคาขึ้นไปทดสอบตรงนี้แล้วมีแท่งกลับของ เอช สี่ เกิดขึ้นนะฮะแล้วราคาก็ร่วงนะฮะ ร่วงลงมายาวเลยนะฮะ ลงมาถึง Fibo สองเนาะก็คือราคานี้เลยถูกไหมนะครับอันนี้ถ้าถ้ายึดนะฮะ ถ้ายึดตาม ซี พี ที เนาะ อ่า เพราะว่าการเล่นเนี่ยนะฮะ เราจะเล่นหลัง อ่า เกิด ซี พี ที เกิดขึ้น แล้วราคาย้อนเข้า อ่า เข้าไปที่โซนของ เขาเรียกว่า พี โอ เนาะ ของ ซี พี ที หรือครึ่งหนึ่งของ ซี พี ที หรือ ศูนย์จุดหก อ่า ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ของ ซี พี ที เนี่ย ตรงกรอบสีเทานี่นะฮะ แล้วสังเกตดูนะฮะ มันจะมีแท่งเทียนกลับตัวเกิดขึ้นประมาณนี้นะฮะ แล้วเราค่อยตีแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยนะฮะ ปึ๊บ เพื่อเล่นเนาะ เพื่อให้ราคามันย้อนกลับมาตรงนี้นะฮะ เราค่อย sell ลงมาอย่างนี้เนาะ มันก็จะวิ่งลงมาประมาณนี้นะฮะ อ่า นี่คือการใช้ฟิโบนะฮะ แล้วถ้าเกิดเรามาดูวันต่อมาเรามาเห็น ซี พี ที เกิดขึ้นใหม่นะนะฮะ มันก็จะมีชุดของเขาเนาะนะฮะ แล้วแต่เราจะเห็นว่ามันเป็น ซี พี ที มันอาจจะมีชุดใหญ่อย่างนี้ก็ได้เนาะ มันใช้งานได้หมดทุกชุดนะฮะ อันนี้ก็ อันนี้ก็มองว่าเป็น ซี พี ที นะนะฮะ ร่วงลงมาวิ่งกลับขึ้นไป แล้วแท่งไหนคือเกิด ซี พี ที ล่ะ ก็คือแท่งนี้เกิด ซี พี ที นะฮะ คือเรายึดจากมันเบรกนะฮะ มันเบรกไหลตรงนี้ได้ แล้วก็ตีจากแท่งนี้ขึ้นไป L นี้นะฮะ เราก็จะได้โซนนะครับ ที่มันน่าจะกลับตัวใช่ไหม ไปตามเทรนนะฮะ แล้วก็ตีขึ้นไปอย่างนี้ ตีไปอย่างนี้นะ ตี เห็นไหมครับ เรา เราก็จะได้โซนเห็นไหมนะฮะ อ่า ราคาก็ปรับตัวขึ้นไปเนาะ โซนที่โซนตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีแท่ง F winning เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ เมื่อเกิดแท่ง F winning เกิดขึ้นแล้วนะฮะ เราก็จะนำฟิโบย่อยเนี่ยมาตีชุดรูปแบบแท่งเทียนของ F winning อีกทีหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ อ่า จุดที่เราจะ sell จริงๆก็คือจุดเนี้ยนะฮะ sell แล้วราคาก็ร่วงมาเนี่ยนะฮะ มันก็จะร่วงตามเทรนตามเทรนมานะฮะ จนไปถึงจุดหมายของของภาพใหญ่ อ่า อะไรประมาณนี้นะฮะ นี่คือการใช้ฟิโบนะครับ เพื่อนำมาใช้งานเนาะ เดี๋ยวการการใช้งานนะฮะ ไปดูวิดีโอนะครับ อ่า ที่เกี่ยวข้องเนาะ เกี่ยวกับการเล่นตามไหลพวกนี้นะฮะ ว่าเราเล่น sell เล่นอะไรยังไงเนาะ เราเราใช้ฟิโบตีเนี่ยนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวิดีโอการใช้งานฟิโบนะฮะ ก็จบเพียงเท่านี้เนาะนะครับ เดี๋ยวพบกันวิดีโอใหม่นะฮะ วิดีโอหน้าเนาะนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ